El Lobizón ตำนานมนุษย์หมาป่าแห่งอาร์เจนตินา ในยามค่ำคืนที่พระจันทร์เต็มดวง บางตำนานไม่ได้อยู่แค่ในนิทาน กลางผืนแผ่นดินปาตาโกเนีย ชาวอาร์เจนตินาต่างเล่าขานถึงบางสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์ แต่มันเคยเป็นมนุษย์ มันคือโลบิซอน มนุษย์หมาป่าผู้สาปแช่งจากครรภ์แม่ ตำนานเล่าว่าในครอบครัวที่มีลูกชาย7คนติดต่อกันโดยไม่มีลูกสาวเลย ลูกคนที่7จะต้องคำสาป เมื่อเข้าสู่วัยรุ่น เขาจะกลายร่างเป็นหมาป่าในคืนวันศุกร์ก่อนวันพระจันทร์เต็มดวง คำสาปนี้สืบทอดมาจากยุคอาณานิคมสเปน จากความเชื่อในมนต์ดำและบาปแห่งครอบครัว พวกเขาเริ่มจากอาการปวดแปลบในกระดูก ขนเริ่มขึ้นตามแขน มือเริ่มโค้งงอจนเป็นกรงเล็บ ในค่ำคืนที่พระจันทร์เต็มดวง โลบิซอนจะหนีออกจากบ้าน วิ่งสี่เท้าผ่านทุ่งและป่า มันไม่ใช่หมาป่า แต่มนุษย์ในร่างสัตว์ที่ถูกกรีดใจด้วยความกระหายเลือดและโดดเดี่ยว ปี 1932 เมือง Corrientes มีคดีสัตว์เลี้ยงตายผิดปกติทุกคืนพระจันทร์เต็มดวง บางคืนมีเสียงเห่าแววตามลม ชาวบ้านตั้งว่าเห็นเงาใหญ่เหมือนสุนัขเดินสองขา เด็กชายวัย 14 ปีหายตัวไปในคืนหนึ่ง เขากลับมาในวันรุ่งขึ้น แต่ดวงตาเปลี่ยนไปตลอดกาล บางบ้านเริ่มพกเขียนซึงไว้ บางคนวางไม้กางเขนไว้ทุกมุมห้อง แม่บางคนพยายามป้องกันลูกชายจากคำสาปด้วยการให้อุปถัมภ์โดยประธานาธิบดี ซึ่งกลายเป็นธรรมเนียมแห่งอาร์เจนตินา เพราะคำสาปจะถูกลบล้างหากลูกชายคนที่ 7 ได้รับการอุปถัมภ์โดยรัฐ เหมือนเปลี่ยนโชคชะตาด้วยอำนาจสูงสุด ครอบครัวเมนเดสมีลูกชาย 7 คนติดต่อกัน ลูกชายคนที่ 7 ชื่อฮูลิโอ คืนหนึ่ง เขาหายตัวไปกลางดึก กลับมาอีกที เสื้อผ้าขาดวิ่นและเล็บยาวจนเป็นกรงเล็บ วัวในฟาร์มข้างเคียงตายไป 6 ตัวในคืนนั้น แต่ไม่มีใครพูดถึงฮูลิโออีกเลย ในหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่ง ไม่มีใครพูดถึงโลบิซอนตรงๆ แต่ทุกคนรู้ว่าคืออะไร ในคืนพระจันทร์เต็มดวง พวกเขาเงียบกริบ เด็กๆไม่ออกนอกบ้าน หมาไม่เห่า และไฟทุกดวงดับ เงาของมันยังคงอยู่ในลมหายใจของเมือง เงียบและหนาวเย็น เอลโลบิซอนไม่ใช่แค่เรื่องเล่า แต่คือความกลัวที่เดินได้ มันอาจเป็นพี่ชาย เพื่อน หรือแม้แต่คนข้างบ้านที่คุณไม่เคยเห็นในคืนพระจันทร์เต็มดวง หากคุณเกิดเป็นลูกชายคนที่ 7 คุณจะเชื่อในคำสาปนี้หรือไม่ หรือคุณจะรอจนมันกลายเป็นจริง